สำหรับใครที่ตามไม่ทันนะครับ เรื่องของคุณยายอังคณานะครับ หรือว่าหลายคนอาจจะเรียกว่าคุณป้าอังคณา คุณแม่อังคณา อะไรก็ตามครับ ไม่ได้เป็นสาระสำคัญครับ แต่สำคัญอยู่ที่เรื่องราวที่คนคนนี้ออกมาพูดครับ และแรงกระเพื่อมนะครับที่เกิดขึ้นครับ ทุกคนทราบไหมครับว่าปี 2547 ถึงปี 2554 ครับ ไม่กี่ปีไม่ถึง 10 ปีด้วยซ้ำครับ มีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โจรใต้เนี่ยนะครับ ประมาณ 4,500 คนครับ และสำคัญยิ่งคือทรัพยากรมนุษย์ถือเป็นทรัพยากรที่สำคัญมากๆครับ ประกาศหาคนหายนะครับ ปี 2547 ถึงปี 2554 ยายป้าอังคณานี้หายไปไหนครับ ทำไมไม่ออกมา ทำไมไม่ออกมาแหกปาก ทำไมไม่ออกมาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนกับโจรใต้ครับ โดยเฉพาะคนที่เสียชีวิตเหล่านั้นเป็นคนที่อยู่ในจังหวัดของคุณเอง อยู่ในภาคของคุณเอง อยู่ในหมู่บ้านของคุณเอง และบางทีก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของครอบครัวคุณเองด้วยซ้ำ